สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา unbox เครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi นะครับ รุ่น โฟร์ Lite นะ นะครับ อากาศก็ แย่เนาะ ก็อ่ะลองมาสั่งใช้ดู ว่าจะไม่สั่งไม่สั่งนะครับ ก็เอาสั่งมา แกะดูนะครับ ตัวนี้สั่งมาตอนโปร สี่เดือนสี่นะครับ วันนี้ วันเดียวก็ถึงนะครับ มาไวมากนะครับ ไม่วันที่เออวันเดียวเนาะ เดี๋ยวทำส่งลิงก์ไปให้นะครับ ว่ามัน ลิงก์ไหนในการซื้อนะ เดี๋ยวลองรอตอนโปรก็จะถูกหน่อยนะครับนะ อ่ะ ตัวนี้ก็มีแกะมาก็มีปลั๊กไฟมาให้นะครับ แกะดูนะ ตัวนี้นะครับหน้าตาปลั๊กไฟ หลังจากที่แกะมาแล้วนะครับ มันเป็นคู่มือภาษาจีนนะมาดูค่อนข้างยากนะครับแต่ ก็เลย ใช้ความคิดเอาเองแล้วกันนะครับอ่าหน้านี้น่าเป็นเสียบปลั๊กนะ เราก็ต้องถอดถอดดูก่อนนะครับ เวลาถอดฟิลเตอร์ดูเนี่ย อ่ามันก็มีด้านนี้นะครับนะ ถอดกดกดนะครับ กดปุ่มลงไปอย่างนี้นะสองด้านนะครับอ่า กดแล้วก็ดึงขึ้นมาป๊าบอ่ามีฟิลเตอร์อยู่ นะฟิลเตอร์ยังห่อพลาสติกอยู่นะครับ ก็ต้องแกะฟิลเตอร์ก่อน แกะพลาสติกออกก่อนนะครับ ฟิลเตอร์ค่อนข้างแพงอยู่นะผมไปดูในเนี่ย ก็สูงราคาสูงเหมือนกันนะครับ คือต้องเรียกว่าบางที นักเขาเรียกอะไรหนึ่งในสามของราคาเครื่องเลยนะ อ่าแกะพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ดูที่มีอะไรไหม ไม่มีนะครับตัวเปล่าๆเลย ฟิลเตอร์รู้สึกจะเป็น HEPA นะครับ ตัวเขียนไว้ไหมในตัวมันเนี่ย ไม่ได้เขียนไว้นะมั้ง สเปคที่ดูคร่าวๆมันจะเป็น HEPA filter นะครับพวกกรองละเอียดๆก็จะเป็น HEPA fil HEPA ULPA นะครับนะ ตัวนี้น่าจะเป็นส่วนที่เราแกะเนี่ย เพื่อเอามาน่าจะเป็นส่วนของ อ่า พัดลมนะครับ น่าจะอยู่ด้านบนนี้ พัดลมน่าจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ อ่าถ้าสำหรับการใช้งานก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับนะแล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้ดูจำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม อ่า อีกสองอันตรงนี้นะ อ่า สำหรับวิธีการใช้งานมานะครับ ก็เปิดปุ่ม power ตรงนี้เนาะ อ่ามันจะมีหน้าจออยู่ตรงนี้หน้าจอให้บอก อ่า พี เอ็ม สองจุดห้าตรงนี้นะครับ อุณหภูมิแล้วก็ความชื้น สัญลักษณ์ไอ้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะพอดีคู่มือเป็นภาษาจีน ยังงงๆเลย เดี๋ยวต้องไป เหมือนต้องโหลดแอปได้ป่ะไม่แน่ใจนะครับ อ่าเพราะว่ามันมีบาร์โค้ดให้อยู่เดี๋ยวต้องไป ใช้ Google แปลนิดนึงนะครับนะ เรื่องเพิ่งได้มา อ่า แล้วก็ปรับไอ้เนี่ยมันจะมีสามโหมดนะแต่ผมไม่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายมันนะแต่รู้สึกว่า อันนี้น่าจะเป็นสำหรับกลางคืนป่ะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แต่หัวใจเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าปรับหัวใจเนี่ย ลมจะแรง ลมจะแรงเห็นไหมเสียงลมขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากกว่าอันอื่น มองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าได้จะยินเสียงลมเนาะ อ่า แต่ถ้าปรับ ปรับ A เนี่ย ก็จะ เบาไม่ A กับที่เป็นรูปพระจันทร์นะครับ จะเบากว่า อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อืม ในบ้านฝุ่นไม่ค่อยเยอะนะครับนะ ก็เลยยังไม่ เปิดนานเจนความต่างมาเนาะ ก็ประมาณนี้นะวิธีการใช้งานก็มี เออ มีปุ่มข้างหลังอีกปุ่มนะที่ผมไม่ดูตอนนั้น อ่า อยู่ด้านหลังนะครับ ไปอยู่ใกล้ๆกันสายไฟนะครับ มันเป็นปุ่มปรับแสงไฟนะครับ หน้าจอพอกดทิ้งไฟก็จะเบาลงนะครับสำหรับคนที่ อ่าไม่ชอบ เรียกอะไรนะ ไม่ชอบไอ้ ไอ้แสงมันสว่างระหว่างที่อยู่ตรงหัวเตียงตรงอะไรครับ แสงอาจจะแยงตา กดนึงก็จะแสงลดลงกดอีกทีนึงก็ดับไปเลย คือเครื่องไม่ได้ดับนะครับ เครื่องยังทำงานอยู่ นะถ้าถ้าเราปรับอุณหภูมิอะไรเครื่องก็ยังทำงานอยู่ อ่าแต่บางทีเราคนไม่ชอบแสงสว่างครับก็กด ถ้าเราสัมผัสปุ๊บมันจะกลับมาเนาะ แล้วก็กด ดับ ดับไปนะครับปั๊บ ไม่ได้ยินเสียงลมอยู่นะครับนะ โอเคนะครับ เปิดหน้าจอนะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับนะ สำหรับการเครื่อง ของอ่าฟอกอากาศของ Xiaomi นะครับ อ่าซื้อมา เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้นะครับของพวกนี้ไม่ค่อยดีอย่างคู่มือมันไม่มีภาษาไทย ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเลยนะครับนะ ตัวฟิลเตอร์เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้งานได้นานขนาดไหนนะ บางทีผมอาจจะกดผิดกดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคู่มือภาษาจีนนะผมก็ยังแปลบอกเมื่อกี้แกะมาก็ลองลองกดดูตามความรู้สึกตัวเองนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ